หนึ่ง สองพรุบ ว้า <laughs> เอามาคนเร็วๆสะบัดสะบัดสะบัด เออ ผัดผักบุ้งไฟแดง อย่างนี้แหละ เออ โอเค โอเค พอแล้ว พอแล้ว ไหนไหนดูหน้าตาหน่อย โอ้ หน้าตาดี
จานจ้ะ
จานนะคะ ได้ค่ะ โอ้ย ไม่มีอนามัยเลย ดูสิ เป็นไง โอ้ยังขาดซอสมหัศจรรย์อีกนิดหน่อย โอเค เร็วๆ เดี๋ยวผักบุ้งมันสุกเกินไป What's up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  ผักบุ้งไฟแดงค่ะ เชฟสตังค์เชฟสตังค์